สวัสดีค่ะ
พญานาค
พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ไปที่อื่น ก็ไม่รู้จะขายให้ใครแล้วลูกค้าก็ไม่ค่อยมี
สวัสดีค่ะลุงต้อย
โอ้ครับสวัสดีสวัสดีคุณแม่ผู้ใหญ่เก่าแม่ผู้ใหญ่เก่าแต่แม่ผู้ใหญ่
พ่อค้าคะ
เราไปเรา
พ่อค้า
ตำแหน่งพิเศษ
เราไปเรามาน้ำตาจะไหลนะฮะ
เท่าไหร่ดิ ยี่สิบเออ
มีคำว่าเก่าด้วยเนาะ
พ่อคะแล้วถ้าเกิดพวกเราไม่อยู่
เออ พูดจากใจเปิดใจพ่อค้า
พ่อจะขายให้ใครอ่ะขายให้
นี่
เลยนะฮะ
ชาวบ้านนี่แหละขายให้
ไง นี่ก็ขายให้ชาวบ้านนี่แหละ
เออ
ท่านมาเราดีใจใช่ไหม
อืม แต่ท่านจากไป
ท่านจากไปเราคิดถึง
ครับ
น่า
เออ
คิดถึง
หวนคำหนึ่ง
แค่คำนี้ ถ้าต่อย
เอาอะไรนี่เอ้า
คิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคน
เมื่อกี้ช็อตเด็ดถ่ายไม่ทัน
ปลานี่ปลานี่
ตาตาตา
อืม
ลุงต้อยอ่ะไปดูนะวิ่งไปดูรถลุงพล
ป้าป้าสักนิดหนึ่งอ่ะป้าสักนิดหนึ่ง เปิดใจสักนิดหนึ่ง
อะไร
อืม
ก็เดิน
ก็คิดถึงพญานาคอยู่ค่ะ
คิดถึงแล้วคิดถึงยายฮันนี่ด้วยยายฮันนี่อยู่ไหน
คิดถึง
ต้อย
เนาะ
อ่
ดีใจนะไม่เห็น
อ
า
รถลุงพล
ืม
โทรหากันทุกวันเลยยายฮันนี่นะ
จอดอยู่ในบ้าน
อ่
อ่า
ฮันนี่สีกกอกคนพิเศษ
า
โอ้ คนพิเศษ เอ
คน
ตอนนี้ยาย
๊ยยังไงเนาะคนพิเศษ
พิเศษ ในอนาคตในอนาคต
ตตอนนี้ยายฮันนี่เขา
อันนี้นะกุ้งนะนี่
ไปเป็นแม่บ้านที่นู่นแล้ว
เหรอ
กุ้งสดนะเสือนี่นะ
ฮะ
กุ้งสดอันนี้นะนี่อยู่ใบบัวนี่
บอยเห็นรถอยู่
บอก
ใบบอนนี่
โอเคเนาะขอบคุณ
ก็เห็นรถ พอ
กุ้ง
มากค่ะ
น้ำมนต์เห็น
บอกกุ้งฝอยอะนะ
อืม
อ่า
กุ้งฝอย
พอ
แล้ว
ขาว
น้ำมนต์ก็ดีใจแล้วดีใจ
เราจะทำอะไรกิน
ก้อยกินก็ได้
แต่มองเห็น
อ
อืมื
ม
เอาลุงต้อยไปหาหยัง
แกดีใจลุงพลมา
รถนี้ก็ดีใจแล้ว
แกไม่เจอนาน
อ๋อ แกบอกไปเห็นแค่รถก็ดีใจแล้ว
เห็นรถพอน้ำมนต์มาก็ดีใจแล้วดีใจจำทะเบียนได้
เออ เออ
สามหนึ่งสองเจ็ดสาม
อ
นั่นเห็นไหม
หนึ่งสองเจ็ดไปแล้ว
ืมไปแล้ว
เมื่อกี้ตอนแกมาถึงแกจอดรถปุ๊บ
อย่าลืมเอาของเข้าหรอบอ
จอดรถปุ๊บแกวิ่งไปดูเห็นรถแกดีใจนะเพราะไม่ได้
อืม ดีใจ
อืม
เห็นนานแล้วนะ
มากเลย
ไม่เจอตัวก็เจอรถก็ยังดี
วิ่งไปดู
ใช่
ใช่
แต่รถตู้ไม่มาเนาะรถตู้ไม่มา
ครับ
เอารถทำงานมาค่ะ
รถตู้ก็
ยัง
จำทะเบียนได้
ครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด
นั่นหม
หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด
ู
หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดจำได้ทุกทุกทุก
จำได้
ลุงต้อยจำแม่นมากนะฮะความจำดีจริงๆ
คันนะ จำแม่นนะคะ ขอให้ขายดีๆนะคะ ขายของเฮงๆ
เอาอะไรอ่าเอารอรอลูกค้า
เอาหือเอาหือ
อ้าวแมงทับพลูมาแล้ว
หน่อย อ่ารอลูกค้ารอลูกค้านะฮะ
เออคือครับเออครับ
เก๋ป้าซอไปไหนลูก อืม ใช่ไหมอันเสือเจ้าเก๋น่ะ
เจ้าเก๋
เก๋เอ้ยเก๋
ตอนนี้ยายสมอนให้ข้าวกินนะฮะป้าสอไม่อยู่ก็มียายสมอน
ก็อ้วนอยู่เนาะ
อืม
อยู่กับยายสมอนบ่
อืม
เก๋เอ้ยมานี่ลูกมา เก๋เก๋เก๋มานี่ลูกมา มาลูกมา เออ นี่นะคะ เขาก็ไม่ทำอะไรนะ
โอ้ยเขาน่ารัก
อืม
คือถ้าเราไม่เหยียบเขาอ่ะ คือคนที่โดนกัดอ่ะ
เขาไม่ทำอะไรใช่อ้วน
คนที่โดนกัดคือส่วนใหญ่นั้นไปเหยียบ
เพราะว่าเหยียบขาเขาเนาะ
อ่า
เจ้าเก๋สีน้ำตาลเนาะ
ผิวสวยเนี่ยเอ้ขนเขาเรียกขนเนาะ
อืม อืม
นะขนก็สวยมากนะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้อาบน้ำไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ มันธรรมชาติอืม
เออ ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ไปขัดสีชวีวันนะฮะอืมอ้วนเนี่ย
อ้วนเนาะ เสืออ้วนมากอ้วนจะม่ำเลย
อืมเพราะเก๋ทำงานน้อย วิ่งน้อย
<laughs>
<laughs> ก็เลยอ้วน
แก่แล้วจะไม่มีฟันแล้วเสือ
อืม น่ารักนะฮะเจ้าเก๋
เขาอยากจะกินอะไรนี่
ปลาสอเรียกเจ้าเก๋เจ้าเก๋พวกเราก็เรียกปีโป้นะฮะ
อืม อืม เอานั่งลงลูกนั่งลง
ไปอยากชิมีอะไรเล่าให้ฟัง
ยาชิ โอเค
อืม
วิ่งเลย อ้าว เห็นไปกับเสือแล้วเสือ <laughs> ไปแล้วค่ะ โอ้เขาไปไหนก็ไป ดูขาสิ เร็วๆรถมา ลูก
ปลา
โอ้ไปทอดบ่
เอาไปต้ม
โอ้ก็อร่อยนะต้มเนาะต้มส้มๆหน่อย แซ่บนี่เอาไว้กินถ้าถึงเย็นเลย
อ่า
อืม
อ่า
ใช่
อ่ะตามนั้น
อ่ะ
ครับผม
เนาะอ่ะย่าก็เตรียมเสื้อผ้านะคะ
ตามนั้น
อืม
เดินทางไปพร้อมกันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจ
ตัดสินใจแล้ว
ตามไปอยู่กับองค์ปู่
ค่ะโอ้นะจ้ะ
<laughs> อืม
ไปอยู่กับองค์ปู่
เพราะว่าอยู่นี่มัน
โอ้ยอยู่นี่ก็สิให้คิดฮอดปู่ซุมื้อแหล้ว
อืม
นาน
มันคิดถึงเนาะ
คิดถึง
ตื่นเช้ามาเห็นองค์ปู่
มันก็คิดอยู่นะ ตื่นเช้ามาเราแต่งตัวออกมาลำมาไหว้มาแล้วก็เห็นปู่
ครับ ครับ
มุมนี้สวยนะย่าถ่ายมุมนี้มุมนี้เออนี่แหละ
อืม
มันก็ไม่เห็นไม่ได้แล้ว
อืม
ย่าจะไปเห็นที่ที่สวยที่สุด
ไม่เห็นปู่ ไปดูที่โน่นเนาะ
อืม ตื่นมาย่านี่สดชื่นเลย
อืม <laughs>
โอ้ องค์ปู่สวยงามเหลือเกิน
อืม
สง่า
นะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของ
โอเค
จ้า
ย่าเนาะ ค่ะก็ย่าก็ตัดสินใจแล้วนะคะแม่ออฟ
ขอบคุณค่ะ
อืม อืม
ไปด้วยกันนั่นแหละแม่ออฟก็
นะ
โอ
พูด
อืม
้แม่ออฟยิ่งไปแล้วอันนี้
แล้วไปด้วยกัน
ครับ
เป็นหลายหลายอย่าง
ไปด้วยกัน
พร้อมมานานแล้ว
อ่าพร้อมแล้วมานานแล้วนะคะ
อืม
ก็คง
ไปกลับไปกลับก็ยังจะไปอยู่นะ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไปกลับไปกลับย่าก็บอกว่า
อืม
ไปกลับไปกลับกับแม่ออฟ
พากลับกับกลับ
ครับ
พาไปกับไป
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะ นี่ก็เป็นความรู้สึกนะจากใจของย่าเนาะนะคะ แล้วก็แม่ออฟนะคะ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนพี่เสือก็จะมีมุมโปรด
เดี๋ยวป้าหวังเดี๋ยวไปไปถามป้าหวังดีกว่า
อืมอืม
ไปไปถามป้าหวัง
เมื่อก่อนพี่เสือมีมุมโปรดกับย่าเนาะที่เราจะไปถ่าย
ป้าหวังจะย้ายไปไหมนี่
เสื้อ
ดอกไม้
เออไปถ่ายที่มุมดอกไม้
สมอน
ตอนตอนตอนนี้
ป้าหวังจะย้ายไปขายของที่นู่นไหม
ไปค่ะ
สมอนถามแล้วเนาะ
มีมุมโปรดถ่ายกับ
โอ
คิ
้
ย่าทุกวันทุกวันนะที่เห็น
ดว่าน่าจะไปนะลองไปถาม
เดี๋ยว
ดอกไม้
แกอีกทีหนึ่ง
ไปถามก่อน
ไปถามแกอีกหนึ่ง
ตอนนี้ก็มองเห็นท้องฟ้าแทน
วันนี้อากาศแบบโหนะคะฝนไม่ได้ตกมาหลายวันแล้วรู้สึกว่าร้อนมากเลย นี่ป้าหวังก็
เอาอะไรมาส่งเนาะ
เตรียมส่งแต่เช้าแท้ยายหวัง อันนี้ของส่งบ่คะสั่งมาบ่
เออถ่ายให้ดูเพิ่นสั่งแต่เมื่อคืนนี้เด้เราคุยกันเขาก็สั่งเราไลฟ์สดอยู่ตรงนี้เออก็เลย
โอ้ โอ้ ขายดีมากเลยเนาะนี่
เออก็พอได้ไม่ใช่ว่าดีหรอก
อันนี้ผ้าสลุงบ่ค่ะแม่หวัง
แม่นเพิ่นอยากได้ผ้าสโลงกับผ้าขาวม้านี่ไงก็เอาผืนหนึ่งแล้วก็
โอ้เหมือน
ที่ใส่ไป
คล้ายๆผ้าไหมเลยเนาะผู้ชายไปรำนี่ก็เหมาะนะแบบผ้าสลุงนี่
เตรียม เตรียมแพ็คแมนแมน ผ้าสโลงใส่ได้ได้ลำนะใส่กับเสื้อนะ
อืม ใช่ ป้าหวังก็จะย้ายไปที่นู่นเหมือนกันใช่ไหมคะถ้าเขาไปหมด
ก็จะประมาณนั้นแหละแต่อันร้านนี้ก็คงจะไว้อยู่นี่อยู่
ค่ะแต่ว่าไป
ไปไปมามาไง
ที่นู่นก็ไปที่นี่ก็มาเนาะ
แมนแบบนั้นแหละคิดว่านะเพราะว่า
อืมใช่ เราก็จะได้เที่ยวมาที่นี่อยู่แล้วอืม
แมนเพราะว่ากิจกรรมอยู่ที่นั่นเราก็ไปใช่ไหมช่วงนี้มันยังไม่ได้มีอะไรเนาะมันยังไม่มีร้านค้า
ใช่ ค่ะก็ก็อยู่ทางนี้ไปก่อน
ใช่
อืม
อะไรอย่างนั้นแหละ
มันยังไม่ลงตัว
มันลงตัวมีร้าน
ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่
แล้วทีนี้
ป้าหวังผมว่าจะแก้กางเกงไม่ทันไหม
ะ
ฮะ
อ๋อ
แก้สองตัวแก้เอว
แกเอวเย็บเข้าหรือเย็บออกหรือ
เออ
เออ
อะไร
คุณชายหอบไอ
เย็บเข้าครับ
มาแก้กางเกงนะคะกางเกง
ทัน
ผอม
มันใหญ่ไป
ผอมลงเยอะ
ผอมลงใช่ไหมคะ
แปดกิโลเลยอ่ะ
<laughs>
ป้าเขาทำงานหนักค่ะช่าง
อันนี้อันนี้แก้ลงเท่าไหร่นะผมลืมวันนั้นที่ป้าหวังแก้วันนั้น
สามสิบนี่แหละประมาณ
เออสามสิบเห็นไหมสามสิบสามสิบเอ็ดนี่แหละสามสิบ
ผอมลงนะคะ
อืมอืม
ผอมลงเพราะว่า
สองตัวนะฮะ
ผอมลงนะ
ทำงานหนัก
อันนี้แก้แก้สามสิบสองตัว
ทำงานเยอะ
คุณชายวิ่งเอากางเกงนะคะมาเอาเอว
ไปอยู่
ใส่
เข้าอีก
นู่นก็
ไม่ได้
แล้ว
ดีนะแอดชัย
เอาเอวเข้าเอาเอว
สองตัวนี้
ผอมลง
เข้า
แก้เอวเท่ากันครับ ตัวนี้ก็เย็บเป้าเหมือนเดิมเป้าเป้าแสนของเขา
จ้าโอเค
ปีนไปเอามะม่วงวันนั้นแหละที่ป้าหวังเคยเย็บไปรอบหนึ่ง
อืมอืมอืม
ก็
อืม
โอเคโอเค
ท่านี้
โอ้สุดยอดสามตัวนะคะ
สามตัวป้าหวัง ขอบคุณมากครับ
แก้เอว
ไปต่อไฟให้ลุงก่อนครับ
เพราะว่าผอมลง น้ำหนักลดแปดกิโลนะคะการทำงาน
แม่งอยู่ ยัง แม่งอยู่ยังอยู่บ้านไปก่อนนะตา
ในการเตรียมย้ายองค์ปู่ในครั้งนี้ทำให้แอดชายแบบน้ำหนักลดเยอะค่ะนะคะ
ตามกดให้ยังจ้าครับผมคุณแซมเอเนาะ
เนาะ
นะฮะ
แม่ก็จะย้ายไปนู่นเหมือนกันเนาะ
ใบย่าแม่ซื้อไก่มาต้มนะครับแล้ว
ก็ย้ายค่ะก็ไปมาไปมามาเนี่ยแหละแม่ก็จะต้องดูแลสอง
ไปเหมือน
แกง
เหมือนทุกคน
ที่
กินได้หลายครั้ง
เนาะเนาะไปไปมามา
ค่ะ
เงินลูก
ไปไปมามาเหมือนป้าหวังพูดนี่แหละเพราะว่าที่นู่นก็
นะ
แมนไปไปมามานี่แหละ
ยังไม่ลงตัว
เออพระ
อืม
เจ้าไปค่อยก็เออไปด้วยหน่อยสองสามวันก็มาอะไรประมาณนี้คิดว่าเนาะ
ค่ะ ใครไปก็ไปด้วยคนนั้นคนนี้เนาะ
เพราะว่าใช่ เพราะว่ามันยังไม่ได้ลงตัวนั่นแหละ เอาจริงๆ
ใช่ แล้วก็ค่อยๆปรับก่อน
ใช่
ที่นู่นแบบให้แบบลงตัวเดี๋ยวเราก็ค่อยย้ายกันไปหมด
แมน
แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องเทียร์ไปเทียร์มาเพราะว่าลุงพลก็จะได้เดี๋ยว
อืม
ไปศาลไปอะไร
นั่นแหละเดี๋ยวแบบนั้น
อืม
อืม
แหละ
เพราะว่ามันยังไม่เสร็จง่ายหรอก
เพราะว่าที่กกอกเราก็จำเป็นต้องเอาไว้นอนที่นี่ด้วยถ้าเรามาที่นี่เราก็นอนนี่ไปนู่นเราก็เช่าไว้
ใช่
นอนนั่นใช่เช่าไว้แล้ว
แล้วเนาะป้าหวังก็สะดวกทุกอย่าง
แต่ยังไม่เคยนอน
จ้า
อืม
เราเตรียมพร้อมได้พวกเรานะ
ใช่ <laughs> ปีนี้เขาว่าเรียกว่าปีเดินทางนะคะ
<laughs> แมน
ขึ้นรถลงรถขึ้นรถลงรถอยู่ประจำนะคะเนาะสมอน
ใช่ค่ะ ขึ้นรถลงรถไม่พอน้ำมันแพงด้วยนะแม่
<laughs> แพงก็ต้องไปเพื่อนๆไป
ใช่ นี่นะคะความรู้สึกของแม่หวังก็ต้องไปเหมือนกัน
ไปเราไปทางนู้นโซนนู้นกัน
เราก็จะไปเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี
นู่นนะคะรถนักเรียนก็มารับนักเรียนแล้วทางนู้น
ตอนนี้เราก็จะพาอ่ะ
นี่นะคะบรรยากาศเช้าๆนะคะ
สวัสดี
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ท่านนะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ